ข้าวผัดมันกุ้งของเด็กๆเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราไปดูกันว่าเราใช้อะไรบ้าง ก็มีกุ้งเผา1ตัวค่ะ มีมะนาว กระเทียม ผักชี กระเทียมเนี่ยเราจะปอกเปลือก แล้วก็ เอามาหั่นเขาให้เป็นชิ้นเล็กๆๆนะคะ ในกรณีที่ไม่ชอบกระเทียมก็ใส่น้อยๆได้ค่ะ แต่ว่าเด็กเราชอบ ก็เลยใส่เยอะมันจะหอมค่ะ อันนี้ก็คือกุ้งเผาค่ะ เราจะมาตัด แยกเอาระหว่างเนื้อและมันกุ้งออกจากกันค่ะ เนื้อเราจะแยกไว้ และมันกุ้งที่อยู่ส่วนหัวนะคะ เราจะใช้ช้อนขูดขูดขูดแล้วก็เอามาเก็บ ใส่ชามไว้ เพราะว่าส่วนของมันกุ้งเนี่ยเราจะเอาไปผัดกับข้าว เขาจะหอมมากเลยค่ะ อันนี้ก็คือน้ำพริกเผาค่ะ เราใส่ไปหน่อยๆนึง เพื่อให้มันมีรสชาติเผ็ด จริงๆแล้วเขาจะใส่ น้ำจิ้มซีฟู้ดอะค่ะ แต่ว่ารอบนี้เราไม่มีเราใช้น้ำพริกเผาแทน อันนี้เป็นไข่ค่ะ ก็ตีเตรียมไว้เลย ก็ตั้งน้ำมันค่ะ ใส่น้ำมันไม่เยอะนะคะ แล้วก็เอากระเทียมลงไปผัด กระเทียมเนี่ยเราจะไม่รอให้เขาแบบเหลืองกรอบเป็นกระเทียมเจียวนะคะ เราจะแค่ให้เขา ส่งกลิ่นหอมขึ้นมา ก็แปลว่าใช้ได้ละ เราก็จะผัดอย่างเงี้ยค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ ไม่ต้องใช้ไฟแรง เดี๋ยวจะไหม้ซะก่อน พอกระเทียมหอมแล้วเนี่ย เราจะเอามันกุ้งลงไปผัดค่ะ ช่วงนี้ก็จะสีสวยแล้วล่ะค่ะ ก็จะสีออกส้มๆหน่อย เพราะว่ามันกุ้งเวลาเจอน้ำมันเนี่ย เขาก็จะออกสีสวย แล้วไปรวมกันกับพริกเผาเนี่ยสีสวย ก็เอาข้าวลงไปเลยค่ะ แล้วก็คลุกเขา คลุกให้ข้าวเขาร่วนๆเลยนะคะ เราจะผัดให้ข้าวเขาแห้งๆก่อนที่เราจะเอาไข่ลงไป โรย แล้วก็ ผัดข้าวให้ไข่เขาสุกค่ะ พอไข่สุกเนี่ย เราจะมาปรุงค่ะ ก็จะปรุงเข้าด้วยน้ำตาล แล้วก็ อันนี้น้ำมันหอยนะคะ น้ำมันหอยนิดนึง แล้วก็จะเป็นน้ำปลาค่ะ แล้วก็ผัดให้ข้าวแห้งๆเลย รสชาติของเขาจะแบบ เหมือนเราแบบเอาซีฟู้ดมาผัดกับข้าวอะค่ะ ประมาณนั้น มาชิมดู โอเค ถ้าพอเราชิมได้รสชาติที่เราต้องการแล้ว เราก็จะโรยเขาด้วยผักชีค่ะ ผักชี จริงๆเขาใส่ต้นหอมนะคะ แต่ว่ารอบนี้เราไม่มีต้นหอม เสร็จเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เราจะเสิร์ฟเขาคู่กับ ซุปมะเขือเทศ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ